บิทคอยน์อาจมีสิทธิ์ร่วงสุดฉุดไม่อยู่หลังจากวิ่งหลุดเส้น MA 200 ไปแล้ว บิทคอยน์เป็นเหรียญคริปโตที่ใหญ่ ได้ลงมาปิดต่ำกว่าเส้น MA 200 วัน ซึ่งเป็นเส้นเทรดที่สำคัญในการกำหนดทิศทางของสินทรัพย์ในระยะยาว การเคลื่อนไหวนี้ได้ส่งสัญญาณถึงการลดลงของบิทคอยน์อย่างต่อเนื่อง ในอดีตบิทคอยน์ลดลงโดยเฉลี่ย 20% ตั้งแต่ปี 2016 ตามที่ผู้สังเกตการณ์ตลาดชี้ให้เห็น ในขณะที่เหรียญบิทคอยน์กำลังซื้อขายอยู่ที่ 26,070 หลังค่าระดับต่ำสุดระหว่างวันดอลลาร์ 25,100 ดอลลาร์ ตามข้อมูลจาก TradingView การลดลงของบิทคอยน์ล่าสุดที่เกิดขึ้นมีต้นสายปลายเหตุมาจากโพสต์จากสื่อออนไลน์ที่ทำให้เข้าใจผิดบิทคอยน์ โดยโพสต์ดังกล่าวมีการเข้าชมกว่า 2.4 ล้านครั้งอย่างรวดเร็ว ซึ่งในความจริงโพสต์นี้ได้การกล่าวถึงว่า SpaceX ของอีลอน มัสก์ได้ทำการเทขายบิทคอยน์ทั้งหมดมูลค่า 373 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามการกล่าวโทษแต่เพียงเรื่องการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับ SpaceX อาจทำให้เข้าใจผิดมากกันไปใหญ่ การวิเคราะห์จาก Crypto.com แสดงให้เห็นว่าสัญญาณการลงของตลาดราคาบิทคอยน์ก่อนที่ข่าวนี้จะเผยแพร่ออกมา จากนั้น จิม เทมเมอร์ นักวิเคราะห์ตลาดชื่อดัง ยังได้ระบุว่าบิทคอยน์อยู่ใกล้เป้าหมาย 30,000 มาระยะหนึ่งแล้ว แต่เขายังแนะนำว่าอาจมีการซื้อขายในราคาสูงสุดกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน ตามอัตราจริงและเมตริกการเติบโตของเครือข่าย เจ้ามือ XRP เคลื่อนไหวอีกครั้ง หรือว่ากำลังจะมีการเทขายครั้งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 17 สิงหาที่ผ่านมา ตลาดได้มีการผันผวนยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากที่ราคาบิทคอยน์ได้ร่วงต่ำกว่า 25,000 ดอลลาร์ และทำให้นักลงทุนพอร์ตแตกไปเป็นจำนวนมาก โดยคิดเป็นมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ และทำให้เหรียญอื่นๆร่วงตามไปด้วย เหตุการณ์นี้ก็ได้ส่งผลต่อเหรียญ XRP ของ Ripple อีกด้วย นอกจากนี้โดนทาง SEC เล่นงานจนไป ในตอนนี้ราคาร่วงไปกว่า 15% และทำให้นักลงทุนพอร์ตแตกไปกว่า 24 ล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียว และมีรายงานจาก แอป ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีชื่อเสียงจากการตรวจสอบธุรกรรมคริปโตอยู่เป็นจำนวนมาก โดยได้รายงานว่ามีการเคลื่อนไหว XRP จำนวนกว่า 150 ล้าน XRP โดยคิดเป็นเงินกว่า 77 ล้านดอลลาร์ โดยจำนวนมากเหล่านี้ได้ส่งผลไปยังแพลตฟอร์มเทรดคริปโตชื่อดังของเกาหลี โดยต่อไปนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าธุรกรรมนี้เกิดจากความผิดพลาดหรือไม่ แต่ได้มีการคาดการณ์ว่าเจ้ามือคนนี้น่าจะกำลังวางแผนที่จะขายในเร็วๆนี้ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าจะมีการเทขายครั้งใหญ่หรือไม่ นักวิเคราะห์ชื่อดังออกโรงเตือนบิทคอยน์อาจกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่สิ้นหวัง นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังรายงานหนึ่งออกโรงเตือนถึงบิทคอยน์ในมุมมองของแนวโน้มขาขึ้น นักวิเคราะห์นามบอกผู้ติดตามกว่า 224,000 คนบนแพลตฟอร์ม X ของเขาว่าบิทคอยน์อาจจะทำการปรับฐานในลักษณะเดียวกับเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ